คนเดียวก็ถือว่า
สิบสามสีฟ้าสิบสามสีชมพู อ่ะสีฟ้ามีแปดเองเหรอคะ หายไปไหนหมดอ่ะ
สีฟ้าครับสีฟ้าส่งนักกีฬาลงมาด้วยครับ
เก้าแล้ว สีชมพูเท่าไหร่คะ
โอ้
สิบชมพูสิบสีฟ้า
ชมพูสี่ อ่าสีฟ้า
อ่าครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหมครับ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยแสดงว่ากลับไปบ้างแล้วนะคะแสดงว่ากลับไปบ้างแล้วเพราะว่าตอนซ้อมเยอะกว่านี้นะคะ
อ้าว สิบสองใช่ไหมตอนซ้อม
ตอนซ้อมสิบสองค่ะสิบสอง
อ่าพอแข่งจริงๆเหลือแปด
เหลือแปด
หมดแรงครับ เอาละครับคุณพ่อเป็นสตาฟโค้ชบอกบอกลูกครับดึงอย่างนี้กระชากเลยนะลูกนะ เอาละใครจะไปใครจะอยู่ครับเป็นกีฬาที่ต้องมาแย่งกันครับเชือกเส้นเดียวฝรั่งไม่เคยเห็นหรอกยูจะแย่งกันทำไมวะ
เอาเมสซี่มา ฝรั่งบอกโอ้ my god เชือกเส้นเดียว
เออ เออตกลงจะดึงไปทางไหนอ่ะสีฟ้า สีฟ้าเขาจะดึงไปทางไหนกันแน่เอาเอาละครับชมพูดึงไปแล้วชมพูดึงไปแล้วครับสีฟ้าไม่ยอมครับสีฟ้าไม่ยอมสีฟ้าไม่ยอมดึงไปแล้วครับสีฟ้าดึงกลับไปแล้วสีชมพูสีชมพูจะยอมไหมไม่ยอมชมพูไม่ยอมครับ เอา ชมพูนักกีฬาแล้วด้วยครับดึงเชือกอยู่ครับ ชมพูดึงกลับมา ชมพูดึงกลับมาสีฟ้าไม่ยอมครับสีฟ้าก็ไม่ยอม สีฟ้าไม่ยอมครับโอ้ สีฟ้าไม่ยอมสีฟ้าไม่ยอมสีฟ้าดึงไปแล้วสีฟ้าดึงไปแล้ว สีฟ้าจะไม่ชนะได้ไงคุณแม่เอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้อยู่
โกงเหรอ
คุณแม่เอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้อยู่ครับแม่ เกี่ยวลูกครับ
เราเล่นแบบสนุกหนานไม่มีแพ้มีชนะ